สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับผม อาจารย์ยอด เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจชั้นดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวครับ เรื่องของการบนนั้นถือเป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งของคนไทยเรามาแต่โบราณกาล ยามเมื่อชีวิตประสบพบเจอกับปัญหาที่ดูเหมือนจะมืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ ไม่ว่าจะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องการทำมาค้าขาย หรือเรื่องคดีความ เมื่อจนปัญญาเราก็มักจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนบานขอกับท่านว่า หากลูกช้างพ้นจากวิบากกรรมครั้งนี้ได้ ลูกช้างจะขอถวายนั่น ถวายนี่ แน่นอนครับ เมื่อท่านประทานพรให้สมดังปรารถนาแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุด หนักแน่นยิ่งกว่าหินผาใดๆก็คือ สัจจะวาจาที่เราได้ให้ไว้ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ขอสมมุติชื่อตัวละครเอกของเรื่องว่า เสี่ยกำพลก็แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน เสี่ยกำพลแกทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างครับ ช่วงแรกๆก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูดี แต่พอเจอพิษเศรษฐกิจยุคต้มยำกุ้งเข้าไป โครงการที่ทำอยู่ก็โดนระงับ ลูกค้าเบี้ยวหนี้ ธนาคารก็จะยึดบ้านยึดรถ เรียกได้ว่ากำลังจะล้มละลาย เสี่ยกำพลกลุ้มใจมากครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ จากคนที่เคยมีหน้ามีตาในสังคม กลายเป็นคนที่มีหนี้สินท่วมหัว ภรรยาของแก เจ๊อารี ก็พลอยหน้าดำคร่ำเครียดไปด้วย วันหนึ่ง เจ๊อารีแกไอได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าพ่อเสือเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่ารกชัฏท้ายอำเภอ ชาวบ้านเขาลือกันว่า ขออะไรก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าได้แล้วต้องรีบมาแก้บนตามที่ลั่นวาจาไว้ ห้ามเบี้ยว ห้ามลืม ห้ามผัดผ่อน มิฉะนั้นจะเจอดี ด้วยความจนตรอก เสี่ยกำพลกับเจ๊อารีก็ตัดสินใจขับรถบุกป่าฝ่าดงเข้าไปยังศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนั้น ศาลนั้นเก่าคร่ำคราจริงๆครับ ตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้ม จนดูน่าสะพรึงกลัวในยามเย็น บรรยากาศมันวังเวงเย็นยะเยือกอย่างบอกไม่ถูก เสี่ยกำพลจุดธูปเก้าดอก คุกเข่าลงต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเสือ กล่าววาจาด้วยน้ำตานองหน้า เจ้าพ่อเสือที่เคารพ ลูกชื่อกำพล บัดนี้ชีวิตลูกกำลังจะพังพินาศ ธุรกิจจะล้มละลาย ลูกหมดหนทางแล้วจริงๆ ลูกขอบารมีเจ้าพ่อ ช่วยดลบันดาลให้ลูกผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ขอให้ลูกได้งานประมูลชิ้นใหญ่ หรือมีช่องทางได้เงินก้อนโตมาปลดหนี้สิน หากลูกทำสำเร็จภายในสามเดือนนี้ ลูกจะขอถวายหัวหมู เก้าสิบเก้า หัว และจะจ้างคณะสิงโตชุดใหญ่ มาเชิดถวายรอบศาลสามวันสามคืนเต็มๆ เจ๊อารีที่นั่งพนมมืออยู่ข้างๆ ก็เสริมว่า และดิฉันจะมารำถวายหน้าศาลด้วยตัวเองค่ะ เจ้าพ่อ หลังจากที่บนบานเสร็จ ทั้งสองก็ขับรถกลับออกมาด้วยใจที่ตุ้มๆต่อมๆ เวลาผ่านไป เรื่องไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับ ประมาณสองเดือนครึ่ง เหลืออีกไม่กี่วันจะครบกำหนดสามเดือน จู่ๆก็มีนายหน้าค้าที่ดินติดต่อเสี่ยกำพลมา บอกว่ามีที่ดินเก่าเก็บของบรรพบุรุษที่เสี่ยกำพลลืมไปแล้ว อยู่ต่างจังหวัด บัดนี้มีนายทุนต่างชาติมาขอซื้อให้ราคาดีมาก เสี่ยกำพลแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ที่ดินผืนนั้นมันรกร้างมานาน ไม่คิดว่าชาตินี้จะขายได้ เมื่อตกลงซื้อขายกันเสร็จสิ้น เงินก้อนที่ได้มามันมากพอที่จะปลดหนี้ธนาคาร มากพอที่จะซื้อบ้านซื้อรถคืน และมากพอที่จะตั้งต้นธุรกิจใหม่ได้สบายๆ เสี่ยกำพลกับเจ๊อารีดีใจราวกับได้ชีวิตใหม่ พวกเขาจัดงานเลี้ยงฉลองใหญ่โต ลืมความทุกข์ยากที่ผ่านมาจนหมดสิ้น และพวกเขาก็ลืมสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับเจ้าพ่อเสือที่ศาลกลางป่าแห่งนั้นด้วย เวลาผ่านไปหกเดือน ชีวิตของเสี่ยกำพลกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง แต่ความผิดปกติก็เริ่มคลืบคลานเข้ามา เริ่มจากเจ๊อารีก่อนเลยครับ แกเริ่มฝันร้าย ฝันเห็นผู้ชายตัวใหญ่ หน้าตาดุดัน นุ่งโจงกระเบนสีแดงฉาน ในมือถือดาบเล่มใหญ่ ในฝันชายคนนั้นไม่พูดอะไร เอาแต่จ้อง จ้อง จนเจ๊อารีสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว แกก็เล่าให้เสี่ยกำพลฟัง เสี่ยก็บอก คิดมากน่า ฝันร้าย เดี๋ยวไปทำบุญก็หาย แต่มันไม่หายครับ เจ๊อารีฝันแบบเดิม ซ้ำๆทุกคืน จนแกเริ่มผวา ต่อมาเป็นคราวของเสี่ยกำพลบ้างครับ แกไม่ได้ฝัน แต่แกได้ยินครับ ทุกคืนประมาณตีหนึ่ง ตีสอง เสี่ยกำพลจะได้ยินเสียง เสียงกลอง เสียงฉาบ เสียงสิงโตคำราม โฮก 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 ดังแว่วมาจากนอกบ้าน
ตอนแรกแกนึกว่าแถวบ้านมีงานงิ้ว แต่พอลุกไปเปิดหน้าต่างดู ความมืดและความเงียบสงัด ไม่มีวี่แววของงานรื่นเริงใดๆทั้งสิ้น เสียงนั้นดังอยู่ทุกคืน จนเสี่ยกำพลเริ่มนอนไม่หลับ ความวิบัติยังไม่หยุดแค่นั้นครับ อยู่ๆธุรกิจที่กำลังไปได้สวยก็เริ่มสะดุด ลูกค้ารายใหญ่ที่ตกลงกันดิบดี จู่ๆก็ขอยกเลิกสัญญาดื้อๆ ของที่สั่งมาตรวจพบว่าเสียหายทั้งล็อต ขาดทุนย่อยยับ เสี่ยกำพลเริ่มเครียดอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมีความกลัวปนเข้ามาด้วย จุดแตกหักมันเกิดขึ้นในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง คืนนั้นทั้งเสี่ยกำพลและเจ๊อารีสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะเสียงกลอง ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เป็นเพราะกลิ่นครับ กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบสางของหมูสด มันคละคลุ้งไปทั่วทั้งห้องนอน ทั้งสองมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เสี่ยกำพลรวบรวมความกล้า เปิดไฟหัวเตียงดู วินาทีนั้นทั้งคู่แทบสิ้นสติ ที่ปลายเตียง ตรงที่เจ๊อารีเคยฝันเห็นชายชุดแดง บัดนี้ปรากฏร่างของเสือโคร่งตัวมหึมา ตัวใหญ่ขนาดที่ว่าหัวของมันเกือบจะชนเพดานห้อง มันไม่ได้ยืนเฉยๆครับ มันกำลังนั่งแทะอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งนั้นคือหัวหมูสดๆ เลือดสาดกระเซ็นเต็มพื้น ดวงตาของเสือตัวนั้นแดงก่ำราวกับเปลวไฟ มันหันขวับมามองทั้งสอง แล้วมันก็คำราม เสียงคำรามนั้นไม่ใช่เสียงเสือธรรมดา แต่มันก้องกังวานสั่นสะเทือนไปทั้งบ้าน โฮก โฮก เท่านั้นแหละครับ เจ๊อารีหวีดร้องสุดเสียง สิ้นสติล้มพับไปทันที เสี่ยกำพลตัวแข็งทื่อขยับไม่ได้ แต่แล้วสติสัมปชัญญะสุดท้ายก็แวบเข้ามาในหัว ภาพที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ภาพที่ตัวเองคุกเข่า เสียงที่ตัวเองลั่นวาจา หัวหมู เก้าสิบเก้า หัว คณะสิงโตสามวันสามคืน โธ่เจ้าพ่อ ลูกลืมไปได้ยังไง เสี่ยกำพลตะโกนสุดเสียง กลิ้งตกจากเตียง ก้มลงกราบกับพื้นห้อง ทั้งๆที่ร่างเสือโคร่งตัวนั้นยังจ้องเขม็งอยู่ เจ้าพ่อครับ ลูกผิดไปแล้ว ลูกลืมจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ ยกโทษให้ลูกด้วย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลูกจะไปแก้บนเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาร้อยหัวเลยครับ สิงโตห้าวันห้าคืนไปเลยครับเจ้าพ่อ ได้โปรดอภัยให้ลูกด้วย แกร้องไห้ฟูมฟายกราบอยู่อย่างนั้น สิ้นเสียงสัจจะวาจาครั้งที่สอง ร่างของเสือโคร่งและกองหัวหมูที่น่าสยดสยอง ก็ค่อยๆ จางหายไปในอากาศ กลิ่นคาวเลือด กลิ่นสาบ หายไปปลิดทิ้ง เหลือเพียงความเงียบและเสียงสะอื้นของเสี่ยกำพล รุ่งเช้ายังไม่ทันสว่างดีด้วยซ้ำ เสี่ยกำพลปลุกเจ๊อารีที่เพิ่งฟื้น ขับรถบึ่งไปยังตลาดสด สั่งหัวหมูไม่ใช่ เก้าสิบเก้า หัว แต่เป็น หนึ่งร้อยแปด หัว แล้วแกก็ตรงไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ติดต่อคณะสิงโตที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด บอกว่าจ้างห้าวันห้าคืน ราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยง แต่ต้องเริ่มเล่นวันนี้ พิธีแก้บนเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ครับ หัวหมู หนึ่งร้อยแปด หัว วางเรียงรายจนล้นศาล เสียงกลอง เสียงฉาบ เสียงสิงโตดังกระหึ่มป่า เจ๊อารี ทั้งทั้งที่ยังขวัญเสียไม่หาย ก็ต้องทำตามสัญญา รำถวายหน้าศาล ทั้งรำทั้งร้องไห้ ขอขมากรรมที่ล่วงเกิน เสี่ยกำพลจุดธูปบอกกล่าว ที่ลูกมาช้าไม่ใช่เพราะเจตนาจะเบี้ยว แต่เพราะความหลงระเริง ความโง่เขลาของลูกเอง บัดนี้ลูกสำนึกผิดแล้ว ขอเจ้าพ่อโปรดงดโทษและรับเครื่องแก้บนเหล่านี้ด้วยเถิด หลังจากวันนั้นเรื่องประหลาดทั้งหลายก็หายเป็นปลิดทิ้งครับ เสียงกลองไม่ได้ยินอีก ความฝันก็ไม่ฝันอีก ธุรกิจของเสี่ยกำพลแม้จะไม่รุ่งโรจน์เท่าเดิม แต่ก็ไม่ถึงกับล้มละลาย พอมีพอกิน แกบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ขออะไรอีกแล้ว เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า สัจจะ โดยเฉพาะสัจจะที่ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเจ้าที่เจ้าทางนั้น เป็นเรื่องที่ล้อเล่นไม่ได้จริงๆ ท่านอาจจะเมตตาให้ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ แต่ในทางกลับกันหากเราผิดคำพูด แรงอาฆาตหรืออาถรรพ์จากการผิดสัจจะนั้น มันก็รุนแรงและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่เราจะคาดคิดได้หลายเท่านัก ท่านผู้ฟังครับ ไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่ หากได้บนบานศาลกล่าวไว้ที่ใด เมื่อท่านได้สมดังปรารถนาแล้ว จงรีบไปแก้บน อย่ารอ อย่าผัดผ่อน เพราะเราไม่รู้เลยว่าท่านจะมาทวงเมื่อไรและด้วยวิธีใด สำหรับวันนี้เรื่องเล่าว่าด้วยอาถรรพ์ของการบนแล้วไม่แก้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ